สวัสดีครับผมคุณพ่อภูรินทร์ศรา วาปีโสนะครับ วันนี้มาในตัวแทนของสังฆมณฑลเชียงรายครับผม ซึ่งคุณพ่อเองอยู่ในสังกัดคณะคามิลเลียนนะครับ ก็ทำหน้าที่จิตาภิบาลให้กับสังฆมณฑลเชียงรายครับ วันนี้มีความสุขมากครับ ที่เข้ามาร่วมจอย ในสังฆมณฑลเลเรียฟาติมาครับ วันนี้มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตามฐานนะพิธีบูชาขอบพระคุณรวมไปถึงคอนเสิร์ตที่เราได้เจอกันข้างหลังนี้นะครับผมก็เยาวชนไทยใน ลิสบอนนะครับ โปรตุเกสนะครับมีความสุขมากครับนับว่าเป็นประสบการณ์พิเศษที่สังฆมณฑลเชียงรายได้รับ หวังว่า ประสบการณ์นี้จะไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนในสังฆมณฑลเชียงรายเต็มที่แน่นอนครับผม บรรยากาศ สุดยอดขนาดนี้พวกเรา happy ดีครับ เยาวชนไทยในโปรตุเกสครับผม